เรียบร้อยดี น้ำมันเบิดพี่น้อง
ใครอยู่ไฟมันหู
<laughs> มากับจารย์อ็อดครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดีกัน มากับจารย์อ็อด มาใส่น้ำมันเบิดครับ
มาบกม่วง
เบาห่วง
โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยโอ
เออต้องไทยยังไกลเลยนี่เอาลัดปลามันไปนี่วะ
้ยบาด ฮะ โอ้เจ้าก็สร้างว่าเนาะลัดปลามันเนาะมาเอ่อคิดครับดีอยู่มันเปิดกุญแจแล้วไฟมันติด
เออ มันเห็นหงอยู่
เฮ็ดจังไดเฮา
จูงตัว
ฮะ โอ้ยบอกเป็นตัวคุณนายนี่เนาะไปเด้อ
อันอยู่หันมันมีบ่มีมอไซค์มีซาเล้งตัว
ฮะ
มีแต่ซาเล้งแล้วมาแก้เอาอ่ะ
เอามาถีบเอาอะ
ขี่แบบไหนล่ะซาเล้งบัดนี้เต็มทางแล้ว
ฮะมันมีมอเตอร์ไซค์จักคันอยู่
มีแต่เออให้ ให้โบเอาซาเล้งมาลากเอา
เออ เอาสั่นบ่เฮา
เออ
โอ้ยตายมาขอบอกม่วงมันครับก็อาจารย์อ็อด เดี๋ยวค่อยโทรหาก่อน เดี๋ยวโทรหาเสี่ยโบทแป๊บนึงครับ <laughs> จูงครับพี่น้อง เออย่างก่อนเสยเดี๋ยวเพิ่น โอ้ย เป็นตานายหายนายหึ่นอาจารย์อ็อด <laughs> มันเหมือนกับ โอ้ยอีไก่อยู่เด้อนี่หัวหน้า
นี่เด้เพื่อนอยู่ไกลๆนี่
เออมันไก่อยู่มันอ้อมเนาะ
บอกว่าลัดป่ามันยังวะ
ประมาณกิโลหนึ่งพุ่นละ ที่สิไปฮอด <laughs> แล้วจะจูงมึง
โอ้ย
จูงมึง ให้ขึ้นมอไซค์นำกับขาบ่ฮอด โอ้ยเรียบร้อยนี่แหละสิ่งที่เราต้องการ
รุ่นนี้บ่มีโชคเลยเนาะ
บ่บ่มีโชคอะไรโชคสตาร์ทนะ
เออ
บ่มี ดีพี่น้องยังเปิดกุญแจแล้วไฟมันติดอยู่ มีสามชาอีกมีอารมณ์เมื่อมีอารมณ์ได้ย่างอีกไก่นี่มีอารมณ์
รถไฟวะหนักกว่าเนาะ
ฮะ
รถไฟวะ
มันซาลิงมาเปล่าวะ ไฟสูงแถว ซาเล้งไผของเฮาหรือของเขา
ของเขา
ของเขา แงงสะพายปืนแก๊ปพร้อมปะ เขาสะพายปืนแก๊ปแหม <laughs> เอาบ่มีปืนแนวจะไปสอเรียนกับเขาเด้ โอ้ย
มันแม่หลังนี่บ่เฮ้ย
ฮะ
แม่นเด้เนาะ
จักแล้ว
ไปที่อยู่ไกลถึงแม่นบ่วะ
บ่แม่นเจ้าก็สร้างว่าบ่แม่นหลังนี้
แม่นอยู่
มันบ่แม่น
เออนี่ล่ะ
ประมาณเกือบกิโลนึงอ่ะ ไอ้ออดว่ามึงเอ้ยมึงอยากกินซ้ำบักม่วงอีเนาะสิว่า อัน พอดีอันไปหาเลาะกับเสียโบดครับ ได้ ได้แนวม่านย่างแห้ง ตำใส่บักม่วงหั่นเด้เออหมานครับมื้อนี้หมานขี่รถ
เอาหงบ่
ปิกอัพเลาะกับเสียโบดได้สิบ สิบกว่าโตครับสิบกว่าโต
ยิงหงมาบ่
ยิงหง ว่าสิไปหาบักม่วงหน่อยไปตำใส่ครับเลยขี่มาเอาอยู่หน้าครับพ่อใหญ่ เรียบร้อยครับ <laughs> สายจูงครับผม
ย่างหัวยังพอได้บดเด้
อย่างงัวยังได้บดได้ลูกพี่โอ้ดีแต่มันลงโน่นด้วยนี่ โอ้เขาใส่ใส่งานอาจารย์ออดครับตอนนี้ อาจารย์ออดว่าบักฮามเอ้ยกูขับรถไปโคเบิดมือแล้วมึงยังให้กูมาจูงมาใส่อยู่ <laughs> โอ้เป็นตาอยากหัวอีหลี อันตอนมามาได้ครับตอนกลับน้ำมันเบิดนี่แหม โอ้ย
โอ้ยลูกหมอก็บ่พอสิไหลเลย ตลาดยางพอได้
โอ้อยากหัว
ไหนบ่นี่
เออเอาเอาเอาเจ้าคืนนะก็สิอยู่เอาเจ้าคืนนะ
โอ้
เออเจ้าคืนเอาขาขึ้นเออเดี๋ยวก็สิอยู่ไปเออละ โอ้ยสบายปานนี้ล่ะเบิ่งเฮาอยู่แหม
มันนั่นแหละ
ใส่พุ่นพุ่นเงินเฮาอยู่พุ่นไอ้วัดพุ่น
เอาเลยนี่ตัวแม่น
บ้าบ่
เอาหอดประตูเฮือนเหรอ
โอ้ย
มันลงแล้วมันขึ้นนี่
ฮะ โอ้ก็เลี้ยวมันตรงอยู่เนาะ ทางรถดำเฮาเลียนดินซ้ำนะมื้อนี้ไงติบาดนี้
โอ้ใครตัวมันไม่ดินทรายเบิด
ออกกำลังกายก่อนนอนครับโอ้ยหลับ หลับบักม่วงเฮาสิได้กินยามใดบัดนี้ แต่ตอนนี้มันลงอยู่ไอ้ออดบัดยามมันสิขึ้นไปให้ติ ขึ้นนอนนะครับ
นี่ไปดำหลองมันในหอดเลยนี่
โอ้ยอย่าว่า
ฮะ
ว่าอยู่ไปลัดลองมันไปเถอะเว้ย
ลงในหลอง ขึ้นบาทเลยนี่
โอ้ยครับไฟเฮาอยู่
นี่ได้ลองนี่
เงินเฮาอยู่นี่ไฟนี่เด้บ่แม่นไฟนี่เด้ไฟนี่ เฮาต้องย้อนลงไปพุ่นแล้วก็ขึ้นมาขึ้น
จุดประวีเนาะ
เดี๋ยวเห็นอยู่ใกล้นึงไหม อาจารย์นอนนอนนำครับมื้อนี้ นอนอยู่นี่สองสามมื้อแล้ว <laughs> คิดฮอดเมียแล้วบัดนี้ โอ้ย ม่วนครับชีวิตมีสีสันดี <laughs>
ทุกๆจนเขากันเบิด นั่งอยู่
เฮ้ย ข้อยรู้จักกันกับเจ้ามากะ ก็บ่หลายปีดอกอืม แต่ว่ากินข้าวกินนำกันอยู่เดะล่ะเนาะเฮาก็ได้แซ่บก็แซ่บนำกันอยู่บ่แซ่บก็บ่แซ่บนำกันนี่ล่ะ หนีมาอยู่ไกลปานใดข้อยก็นำมาหาเนาะโอ้ย กันตายไป
ไปพอเบิดดิ
นี่ก็จะเป็นหนึ่งเหตุการณ์ชีวิตของเราครับ <laughs> หนึ่งเหตุการณ์ชีวิตมันว่ารถมอเตอร์ไซค์หมดน้ำมันพี่น้อง
กำลังได้จูงนี่ ตกหลายปีเลยนี่
หลายปีเนาะบ่ได้จูงเนาะมันสิลืมก็ให้จูงแหน่ ขี่มาก็บ่ได้เบิ่งน้ำมันซ้ำเด้
นี่ล่ะขี่แต่มอไซค์หลายจักรยานบ่เคยขี่นี่ล่ะ
พู้นล่ะพี่น้องเราสิขึ้นไปหาหม้องพู้นไฟรถแดงๆแต่เราต้องย้อนลงไปนู่นก่อน เราถึงจะโค้งขึ้นมานี่คืนได้ เพราะว่าทางนี้เป็นป่ามันครับผม อยู่บ้านก็บ่มีมอเตอร์ไซค์พอสิได้มาถีบกันไปได้นะ มีแต่บักเซ็งเล้งแหล้ว
นี่ไหมเอานี่ไปตำให้นี่สมกันนี่นี่
อิหยัง
นี่นี่
อู้เจ้าอย่าขี้เว้าไปทั่วหลาย
เอาหน่วยมันแหมสมนี่เชื่อมันการเบิ่งนี่
บ่ บ่โอมันสิมานอนนำบ่นี่
บ่นอนบ้าน
นอนบ้านนอนบ้านผู้ใดมานอนปอ
บ่
เสียบสิออกมานอนมั้ง ถ้าบ่ซั้นเดี๋ยวข้อยออกไปนอนนำ แมคโครจอดอยู่ทุ่งพู้นครับ จอดอยู่เถียงนา
โอ้ยแต่ก่อนให้นอนผู้เดียว
อืมแต่ก่อนหัวหน้า ซุมื้อนี้กล้านอนบ่
น้ำป่าน้ำดง
ฮะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับไอ้จอดเปิดไฟสูงไหมอ๊อด โอ้ ปลาอยู่ข้าล้วนๆครับพี่น้อง
โอ้แจ่งดีว่ะเป็นตาไปใช้รถกระบะว่ะ
แน่เว้าอีกละ
เนาะ
แบบใดอีก
โอ้
เออปิดแฟลชเบิ่งมันเป็นไงแม่ง
ปันซีนอนว่ะ
ปิดแฟลชแล้วเนี่ยบ่เห็นหยังเลยเห็นแต่ออดดำๆเปิดขึ้นซะ รอน้ำมันอยู่ว่าซั่น เอ้ยบ่ต้องรอดอกคอยจูงสิฮอดเรือนแล้ว <laughs> หยังวะ อะไรอะ อะไร อะไร สุดท้ายเราก็มาฮอดสามแยกครับแล้วเราก็ต้องจูงขึ้นไปทางไร่อีก มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาค้อนก่อนเดี๋ยวหาค้อน บ่ได้เด้ครับหมาสิไล่เรา น้ำมันเบิดบ่พอหมาไล่อีกพี่น้อง
เอาอย่าให้มันกัดมันต้องกัดมันก่อน
อย่าเด้ กูต้มมึงใส่ซอสเด้หมานี่
เออน้ำมันกูเบิดหามึง
นี่เด้อหมา มึงต้มใส่ซอสเด้มึง <laughs>
เออ
หยุด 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 แหน่
พ่ออยู่นี่ บ่คนว่า บ่กับพูดเขาเฮือนไป
<laughs> เฮ้ย ออด ออด อย่าเด้ อย่าเด้ บักด่างมึงอย่าเด้ <laughs> <laughs> ก็เลยเป็นตาอยากหัว โอ้ เริ่มขึ้นนอนแล้วครับ อ๋อ อยู่ซอยกันครับพี่น้อง อยู่ซอยกัน นี่ไกลฮอดเรือนล่ะ
ไปที่หอดให้
<laughs> ใกล้ฮอดไร่แล้ว รถว่าอยู่ดีบ่ดีมึงอยากกินอันนี้เนาะว่ะ โอ้ มันมีฝุ่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง รถแล่นไกลไปว่าหั้น มันขี้แห่ครับ <laughs> ละอยากหัว
นี่แหละครับภายในอนาคตพี่น้องน้ำมันเบิดโลกนี้ รถนี่เป็นขยะเลยพี่น้อง
เนาะ ซื้อมาเป็นแสนก็บ่มีราคาเด้อเนาะ น้ำมันเบิดโลกนี่
งานราคาเป็นล้านก็ขี่บ่ได้ ซื้อจักรยานไปบัดจักรยานสิแพงได้บัดนี้
เออ จักรยานสิแพงอนาคตเนาะ ผู้ใดมีเงินซื้อจักรยานไว้
ทรัพยากรโลกหมดนี่จบข่าวครับพี่น้อง
โอ้ เข็นขึ้นมอเริ่มปวดบีแข้งแล้วพี่น้อง เข็นขึ้นมอเริ่มปวดบีแข้งแล้วครับ
จากหน้าหนาวนี่
ให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ก้าวขาขึ้นบ่วิดแหม ก้าวขาขึ้นเหยียบอัน เหยียบบ่ได้ <laughs> โอ้ย เหียนจั่งใดเหียนคือเก่าเนาะ
เอ๊ะทางมาลัดมาเลยเห็นบ่ดิ ทางท่องเที่ยวมาเลยแม่
โอ้ย
โอ้ยใกล้ๆนึงนี่แม่
<laughs> ฮอดบ้านอยู่ ฮอดบ้านอยู่ <laughs>
โอ้มีไฟสิจูจูหอดบัตรทางเทียนเลย
จูงเบิ่งอะ สามสี่สิบโลอะ จากนี้ไปเอ้า <laughs> คันบ่สอดแจ้งอะเจ้าอะ
กูสร้างโคตรอาบน้ำเด้
<laughs> โทรไปหาเสี่ยโบ๊ทว่าอาบน้ำอยู่ครับ <laughs> เอ้า รถใหญ่คือเปิดไฟทางหลังไว้ไว้
โซลาร์เซลล์
อ๋อ
เออ
ก่อนนอนก่อนนอน เออ โอ้ ปวดมีแข้งงอนอยู่วะ
บอกคอไปใส่นอนบอผมไม่คือเอาไปสอดนี่วะ บอกคอไปเดี๋ยวไปนอนได้เหนียวลูก
โอ้ เออ บ่แม่นหยังดอกบ่มีคลิปถ่ายซื่อก็เลยขี่รถให้น้ำมันเบิดนะบ่ได้ถ่ายคลิปกลับมานะ
โอ้ใครเด้นี่รถคันเดียวมึงเอาคันเดียวไปมึงตาย ไม่เล่นอยู่ง่ายกว่านี้ กูเชื่อดอก
เออ
ป้าบักเขียบ
ถ้าแต่หน้าง่ายจังเลย เอาไว้ไว้มากตรงนี้บัดนี้น้ำมัน
ฮอดบ้านแล้วครับ โอ้ย ฮะ
แล้วละปิ้งไว้ให้แล้ว
ของกล้วยกล้วย
ยังของกล้วยกล้วยเหรอ
ดูรถอะของกล้วยกล้วย
เอาจัดไป ซับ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  โอ้ปวดบีแข้งว่ะ ปวดบีแข้งเลยอ่ะ
อันนี้น้ำแข็ง
เฮ้ยโอ้เอาเดี๋ยวเฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้าเข้ามาในไฟสิมันคือชัดดีแต่ว่า
เอาโอ้เขาบอกแปลกนะโอ้
โอ้ยจักแบบใดอีกเอออันนี้ชัดกว่าเก่าอีกบัดนี้ เนาะซ้ำนี่แหละพี่น้องสำบายดีปวดแข้งปวดขา
แข็ง เมื่อยบ่บ่ท้อง